ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของผมวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเรื่องราวที่สร้างความประหลาดใจและถูกพูดถึงมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเปิดเผยเทคโนโลยีทางทหารสุดลับของลาวในปี 2025 ซึ่งทำให้ทั้งภูมิภาคต้องหันมามองและตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลายคนไม่คาดคิดเลยว่าประเทศเล็กๆ อย่างลาวจะก้าวขึ้นมามีบทบาทใหญ่ขนาดนี้ในเวทีด้านการทหาร แต่สิ่งที่พวกเขาแสดงให้เห็นในปี 2025 นี้อาจเปลี่ยนมุมมองของโลกที่มีต่อลาวไปตลอดกาล เมื่อพูดถึงอำนาจทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนมักจะนึกถึงประเทศใหญ่ๆ อย่างไทยเวียดนามหรืออินโดนีเซียก่อนแต่ในปี 2025 ลาวกลับกลายเป็นจุดสนใจด้วยการแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้าเกินความคาดหมาย พวกเขาเปิดตัวระบบอาวุธล้ำสมัย โดรนที่ควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์ และยานเกราะรุ่นใหม่ที่ดูราวกับออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ คำถามคือลาวทำได้อย่างไร และเทคโนโลยีเหล่านี้มีประสิทธิภาพและต้นทุนเท่าไหร่กันแน่ ทุกอย่างเริ่มต้นจากงานสวนสนามทางทหารที่จัดขึ้นในนครหลวงเวียงจันทน์เพื่อเฉลิมฉลองวันกองทัพแห่งชาติ ปีนี้งานดังกล่าวไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมา เพราะไม่ได้มีแค่ขบวนรถถังหรือทหารเดินแถวเท่านั้น แต่ยังมีการเปิดตัวเทคโนโลยีลับใหม่ๆ ที่ทำให้ผู้ชมทั้งประเทศและผู้สังเกตการณ์ต่างช็อกไปตามๆกัน หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือโดรนรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า เวียงจันทน์สกายฮอค โดรนรุ่นนี้สามารถบินในระดับความสูงมาก ทำการสอดแนมและติดตามเป้าหมายได้อย่างอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีระบบป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งด้วย ข้อมูลจากหลายแหล่งระบุว่าโดรนรุ่นนี้ใช้ระบบ AI ที่พัฒนาร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ และมีระยะทำการไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าล้ำหน้าอย่างมากเมื่อเทียบกับศักยภาพทางเศรษฐกิจของลาว ต่อมาคือการเปิดตัว ภูเบีย ยานเกราะลูกผสมที่สามารถขับเคลื่อนได้ดีทั้งบนถนนและในภูเขา มีระบบเล็งเป้าหมายดิจิทัลพร้อมกล้องจับความร้อน ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในป่าและในเมือง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนถึงกับเปรียบเทียบว่ารถรุ่นนี้มีสมรรถนะใกล้เคียงกับยานเกราะของยุโรปหรือจีน ในการสาธิตการใช้งาน ภูเบีย สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงและรวดเร็ว วิศวกรลาวยังระบุด้วยว่าต้นทุนการผลิตต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของรถเกราะที่นำเข้าจากต่างประเทศ ถือเป็นการใช้เงินอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสูงสำหรับประเทศเล็กๆ อีกจุดหนึ่งที่ได้รับความสนใจคือ หน่วย Cyber Warfare หรือหน่วยปฏิบัติการสงครามไซเบอร์ของลาว หน่วยนี้ก่อตั้งขึ้นเพื่อปกป้องโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศ และพัฒนาความสามารถในการป้องกันภัยทางไซเบอร์ รัฐบาลลาวยังร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและบริษัทเทคโนโลยีภายในประเทศ เพื่อพัฒนาบุคลากรด้านนี้โดยเฉพาะ ซึ่งถือเป็นก้าวใหญ่ของลาวในการเข้าสู่สงครามยุคดิจิทัล เมื่อพูดถึงเรื่อง ประสิทธิภาพ รายงานระบุว่ากองทัพลาวได้ทำการทดสอบเทคโนโลยีเหล่านี้มาแล้วตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ทั้งการทดสอบโดรนในพื้นที่ภูเขา และการทดสอบยานเกราะในแนวชายแดน ผลลัพธ์ที่ได้อยู่ในระดับที่น่าพอใจมาก ยังไม่ถึงขั้นเทียบเท่าประเทศชั้นนำ แต่ถือเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดจากเดิม ก่อนหน้านี้ลาวมักพึ่งพาอาวุธนำเข้าจากประเทศพันธมิตร เช่นรัสเซียจีนและเวียดนามแต่ปี 2025 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะลาวเริ่มผลิตเทคโนโลยีบางส่วนในประเทศเอง โรงงานท้องถิ่นเริ่มประกอบชิ้นส่วนพื้นฐาน และโปรแกรมซอฟต์แวร์ก็ถูกพัฒนาโดยวิศวกรลาวที่เคยไปศึกษาต่อต่างประเทศ สิ่งนี้ไม่เพียงช่วยลดต้นทุนแต่ยังสร้างความมั่นคงในระยะยาวด้วย ในด้านงบประมาณกองทัพลาวมีงบประมาณจำกัดแต่จากการวิเคราะห์คาดว่าโครงการปรับปรุงกองทัพทั้งหมดในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาใช้งบประมาณราว 1.5 พันล้านดอลลาร์ฟังดูเหมือนมากแต่เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านถือว่าน้อยมาก กลยุทธ์ของลาวคือ ใช้เทคโนโลยีที่คุ้มค่า พัฒนาอาวุธที่ไม่ต้องมีต้นทุนสูงแต่ให้ผลลัพธ์ที่ดี ยกตัวอย่างเช่นโดรนเวียงจันทร์สกายฮอคมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าโดรนที่นำเข้าประมาณ 30-40% เพราะใช้วัสดุน้ำหนักเบาและระบบ AI แบบ Open Source ส่วนยานเกราะภูเบียก็ใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศเพื่อลดค่าใช้จ่าย ถือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดของประเทศที่ต้องการยกระดับกองทัพโดยไม่เพิ่มภาระทางเศรษฐกิจ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานโลก เทคโนโลยีของลาวยังไม่ถึงระดับประเทศมหาอำนาจอย่างจีนหรือสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามเป้าหมายของลาวไม่ใช่การครองอำนาจ แต่เป็นการยืนยันศักยภาพในการป้องกันตนเอง และสร้างความมั่นคงภายในภูมิภาค สิ่งที่ลาวแสดงออกจึงไม่ใช่ความท้าทายต่อใคร แต่เป็นการประกาศว่าพวกเขาพร้อมจะยืนหยัดด้วยเทคโนโลยีของตนเอง การสวนสนามในปีนี้ยังมีความหมายทางจิตใจที่ลึกซึ้ง มันไม่ใช่แค่การโชว์อาวุธแต่เป็นการแสดงถึงความภาคภูมิใจของชาติ วิศวกรและนักพัฒนารุ่นใหม่ได้รับการยกย่องบนเวที แสดงให้เห็นว่าลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของนวัตกรรมและความมั่นใจ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงจากสิงคโปร์กล่าวว่า การแสดงเทคโนโลยีของลาวในปี 2025 เป็นตัวอย่างของความทะเยอทะยานและการวางแผนที่ยอดเยี่ยม ถึงแม้บางระบบยังเป็นต้นแบบแต่แนวทางการใช้ AI และระบบดิจิทัลนั้นถือว่าก้าวหน้าเกินคาด อย่างไรก็ตามก็มีเสียงวิจารณ์ว่าลาวอาจต้องระวังเรื่องงบประมาณในระยะยาว เพราะเศรษฐกิจของประเทศอาจไม่สามารถรองรับค่าใช้จ่ายทางทหารที่เพิ่มขึ้นได้ แต่ถึงอย่างนั้นการแสดงศักยภาพครั้งนี้ก็ถือเป็นก้าวสำคัญที่พิสูจน์ให้เห็นว่าลาวสามารถสร้างสรรค์เทคโนโลยีของตัวเองได้ เมื่อมองในด้านราคาต่อประสิทธิภาพ จะเห็นว่าลาวใช้โมเดลแบบผสมผสาน คือบางส่วนยังคงนำเข้าชิ้นส่วนสำคัญจากต่างประเทศ เช่นเครื่องยนต์และเซ็นเซอร์ แต่ส่วนอื่นๆผลิตในประเทศเอง วิธีนี้ช่วยควบคุมต้นทุนได้ดีและยังสร้างงานให้กับคนลาวอีกด้วย นอกจากนี้รัฐบาลลาวยังให้ความสำคัญกับการศึกษาด้านเทคโนโลยีทางทหาร มีการเปิดหลักสูตรใหม่เกี่ยวกับ AI หุ่นยนต์และความมั่นคงไซเบอร์ในโรงเรียนทหาร เพื่อเตรียมบุคลากรรุ่นใหม่ให้พร้อมกับยุคเทคโนโลยี ซึ่งนี่คือการอัปเกรดสมรรถนะของกองทัพ ในเชิงคุณภาพไม่ใช่แค่ในเชิงอาวุธ จากการฝึกซ้อมที่เผยแพร่ต่อสาธารณะ พบว่าโดรนของลาวมีความแม่นยำในการโจมตีถึง 85% ยานเกราะทำงานได้ดีในทุกสภาพภูมิประเทศ และหน่วยไซเบอร์สามารถสกัดการโจมตีจำลองได้หลายครั้งในการฝึกระดับชาติ แสดงให้เห็นว่าระบบเหล่านี้เริ่มใช้งานได้จริงแล้ว สำหรับภูมิภาคอาเซียนการพัฒนานี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะการที่ลาวมีกองทัพทันสมัยมากขึ้น อาจทำให้สมดุลอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนไปเล็กน้อย บางประเทศอาจมองว่านี่คือแรงกระตุ้นให้พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองต่อไป ในขณะที่บางประเทศมองว่าเป็นสัญญาณแห่งความมั่นคงร่วม ในด้านงบประมาณมีรายงานว่าลาวใช้การระดมทุนจากหลายแหล่ง ทั้งพันธมิตรทางทหารเงินสนับสนุนจากโครงการพัฒนาเทคโนโลยี และการลงทุนของรัฐวิสาหกิจวิธีนี้ช่วยให้ประเทศเดินหน้าได้โดยไม่ต้องแบกรับภาระหนี้สินมากเกินไป เมื่อเปรียบเทียบอัตราส่วนระหว่าง ราคา กับ สมรรถนะ จะพบว่าลาวทำได้ดีเกินคาดยานเกราะภูเบี้ยมีต้นทุนเพียง1 ใน 3 ของยานเกราะยุโรป แต่ให้ประสิทธิภาพถึง 70% ของมาตรฐานถือเป็นความคุ้มค่าที่โดดเด่นโดรนและระบบไซเบอร์ก็เช่นกันทั้งราคาถูกกว่าแต่คุณภาพอยู่ในระดับที่น่าพอใจ แน่นอนว่ายังมีเส้นทางอีกยาวไกล เทคโนโลยีเหล่านี้หลายส่วนยังอยู่ในช่วงทดลอง และอาจต้องใช้เวลาอีกหลายปีเพื่อให้พร้อมใช้งานอย่างเต็มรูปแบบ แต่ปี 2025 คือจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ประเทศเล็กๆ แห่งนี้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความสามารถด้านเทคโนโลยี ผู้คนในลาวเองก็รู้สึกภาคภูมิใจ หลายคนโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ว่า นี่คือยุคใหม่ของความมั่นใจในชาติ สำหรับพวกเขานี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่คือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของคนลาว ในเชิงประสิทธิภาพลาวได้ก้าวสู่ระดับที่สามารถป้องกันตนเองได้อย่างมีประสิทธิผล ส่วนในเชิงราคาพวกเขาบริหารงบประมาณได้ดีเยี่ยม และเมื่อรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน มันทำให้โครงการลาว 2025 กลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าจับตามองที่สุดของภูมิภาคในปีนี้ อนาคตต่อจากนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่ลาวว่าจะพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ต่อไปอย่างไร พวกเขาจะผลิตต่อยอดส่งออกให้พันธมิตรหรือเน้นการป้องกันภายในประเทศ คำตอบอาจต้องใช้เวลาแต่สิ่งที่แน่นอนคือลาว 2025 ได้เปลี่ยนบทสนทนาในเวทีภูมิภาคไปแล้ว คุณคิดอย่างไรบ้าง ลาวกำลังเดินสู่อนาคตที่มั่นคงขึ้น หรือว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกของการเดินทางสู่ความทันสมัย คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารด้านเทคโนโลยีและความมั่นคงจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปที่นี่บนช่องของเราที่เราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดจากทั่วโลกมาฝากคุณเสมอ